TTB สวัสดีค่ะวันนี้คุณลูกค้าต้องการรับบริการทางด้านใดคะ
ต้องการซื้อประกันรถยนต์ค่ะ
อ๋อต้องการซื้อประกันรถยนต์ใช่ไหมคะ ก่อนเริ่มแนะนำผลิตภัณฑ์ดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันชื่อนางสาววรรณิดาหอมจิตนะคะเลขที่ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ6204013424นะคะ โดยเบื้องต้นนะนี้จะขออนุญาตแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะคะว่าธนาคารเป็นเพียงนายหน้าในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เพื่อให้ทราบ สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์กับลูกค้านิดนึงนะคะอันนี้วัตถุประสงค์ในการทำประกันภัยนี่คือก็คือเพื่อคุ้มครอง ประกันภัยรถใช่ไหมคะ
รถ ใช่ค่ะจะเอาไป
คุ้มครองอุบัติเหตุ ประเภทความคุ้มครองที่ลูกค้าต้องการเนี่ยก็คือสนใจเป็นประเภทไหนดีคะ1 2 3อะค่ะ
อยากได้เป็นประเภทหนึ่งอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้เปล่า
อ๋ออยากได้เป็นประเภทหนึ่งนะคะแล้วความสามารถในการชำระค่าเบี้ยประกันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ ที่อยู่ในใจของลูกค้า
ไม่เกิน ประมาณไม่เกิน20,000นะคะค่าเบี้ย
อ๋อประมาณไม่เกิน20,000นะคะแล้วรุ่นรถของลูกค้าเป็นรุ่นอะไรคะยี่ห้ออะไรคะ
เป็น Honda Accord ค่ะ
Honda Accord ปีอะไรอะคะ
2015ค่ะ
ปี2015เครื่องยนต์ประมาณเท่าไหร่คะพอจะทราบไหมคะ
ประมาณ 2,400หรือ 2,600เนี่ยค่ะ
ประ อ๋อประมาณนี้นะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าขออนุญาตสอบถามข้อมูลส่วนตัวนิดนึงนะคะรบกวนขอบัตรประชาชนนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ของ คุณลูกค้าขออนุญาตทราบชื่อนามสกุลอีกรอบนะคะเพื่อยืนยันตัวตน
ชื่อศิวพรทองบริบูรณ์ค่ะ
โอเคค่ะ ชื่อที่อยู่ปัจจุบันนี้พักอยู่ที่ไหนนะคะ
7/1หมู่5ตำบลสำนักท้อนบ้านฉางระยองค่ะ
อ๋อ ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่นะคะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่นะคะ
20,000ค่ะ
อ๋อ20,000ขอทราบที่อยู่ที่ทำงานนิดนึงนะคะว่าทำอยู่ที่ไหนเอ่ย
เลขที่8ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
โอเคค่ะเบอร์โทรปัจจุบันที่ลูกค้าใช้อยู่เบอร์อะไรนะคะ
0979264956ค่ะ
อ๋อโอเคข้อมูลไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือได้ทำการ KYC ลูกค้านะคะแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลในระบบก็คือตรงกันแล้วเนาะแล้วก็เพื่อสิทธิประโยชน์ของคุณศิวพรนะคะดิฉันขออนุญาตแจ้งในส่วนของสิทธิขั้นพื้นฐานผู้บริโภคแล้วก็ ข้อแนะนำในการซื้อประกันภัยผ่านธนาคาร12ข้อคปคก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสิทธิขั้นพื้นฐานผู้บริโภคนะคะสิทธิแรกก็คือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะสิทธิที่2สิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระนะคะสิทธิที่3ก็คือสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมแล้วก็สิทธิที่4สิทธิที่จะได้รับพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อแนะนำในการซื้อประกันภัยผ่านธนาคาร 12 ข้อคปภ.นะคะ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.ตระหนักถึงความสำคัญของการซื้อประกันภัยของประชาชนผ่านช่องทางธนาคารนะคะ และเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการซื้อประกันภัยสำนักงานคปภ.จึงได้จัดทำข้อแนะนำสำหรับประชาชนในการซื้อประกันภัยผ่านธนาคารดังนี้นะคะ ข้อ 1 ผู้ซื้อควรเข้าใจว่าการซื้อประกันชีวิตไม่ใช่การฝากเงินกับธนาคารนะคะ ข้อ 2 ผู้ซื้อควรขอดูใบอนุญาตการเป็นนายหน้าประกันชีวิต หรือประกันวินาศภัยของพนักงานธนาคารตามประเภทของกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ ข้อที่ 3 ผู้ซื้อควรเลือกแบบประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองตรงกับความต้องการของตนเอง ข้อที่ 4 ผู้ซื้อควรวางแผนและประมาณการรายรับรายจ่ายเพื่อให้สามารถจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยให้ครบตลอดระยะเวลาของสัญญาประกันภัยนะคะ ข้อ 5 ผู้ซื้อควรเข้าใจถึงความคุ้มครองและข้อยกเว้นของกรมธรรม์นั้นๆ หากไม่เข้าใจต้องสอบถามจากผู้ขายให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ รวมทั้งควรเก็บเอกสารประกอบการเสนอขายของธนาคารไว้ด้วยนะคะ ข้อที่ 6 ผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยด้วยความสมัครใจและปฏิเสธได้หากไม่เป็นไปตามความต้องการของตนเอง ทั้งนี้ธนาคารไม่อาจใช้การทำประกันภัยเป็นเงื่อนไขต่อรองในการให้สินเชื่อหรือธุรกรรมอื่นนะคะ ข้อที่ 7 ในกรณีที่ต้องกรอกใบคำขอเอาประกันภัยนะคะ ผู้ซื้อควรกรอกด้วยตนเอง หรือหากไม่ได้กรอกด้วยตนเอง ผู้ซื้อจำเป็นจะต้องตรวจสอบความถูกต้องโดยไม่ให้ข้อความที่เป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงก่อนลงลายมือชื่อในใบคำขอเอาประกันภัยนะคะ ข้อที่ 8 ผู้ซื้อควรสอบถามถึงสิทธิและระยะเวลาในการยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัย โดยผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิ์ยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตได้ภายใน 15 วันนับจากวันที่ได้รับกรมธรรม์ประกันชีวิต และได้รับเบี้ยประกันภัยคืนหลังจากหักค่าใช้จ่ายและค่าตรวจสุขภาพถ้ามี ทั้งนี้หากผู้ซื้อยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตหลังจากระยะเวลาดังกล่าวผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิ์เวนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิต และได้รับมูลค่าเวนคืนตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ ข้อที่ 9 ผู้ซื้อควรเมื่อผู้ซื้อชำระเบี้ยประกันภัยให้ชำระเงินเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยเท่านั้นและจะต้องได้รับเอกสารการชำระเงินจากธนาคารพร้อมเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ ข้อที่ 10 ผู้ซื้อควรสอบถามถึงช่องทางติดต่อหรือการเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยจากผู้ขายด้วยนะคะ ข้อที่ 11 เมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้วผู้ซื้อควรตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่าถูกต้องและเป็นไปตามการเสนอขายจากผู้ขายหรือไม่ หากไม่เป็นไปตามที่เสนอขายสามารถยกเลิกได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะในกรมธรรม์ประกันภัย กรณีที่เกิดข้อสงสัยหรือข้อผิดพลาดในกรมธรรม์ประกันภัยขอให้ติดต่อผู้ขายหรือบริษัทประกันภัยโดยเร็วนะคะ ข้อสุดท้ายผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายและไม่อาจใช้ข้อแนะนำข้างต้นเป็นการอ้างสิทธิ์ เหนือผู้บริโภคนะคะ อันนี้ก็คือประชาชนควรศึกษาสิทธิและหน้าที่ของตนเองรวมถึงความคุ้มครองและข้อยกเว้นของกรมธรรม์ประกันภัยให้เข้าใจอย่างถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อประกันภัยนะคะ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็คือติดต่อได้ที่สายด่วนคปภ. 1168 หรือ www.oic.or.th นะคะคปภ.คุ้มครองผู้เอาประกันภัยประกันภัยคุ้มครองคุณนะคะ อันนี้จะเป็นโบชัวของผลิตภัณฑ์ประกันภัยประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือขออนุญาตเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูเป็น2แบบนะคะ ก็จะมี ตัว Motor One Single Rate แล้วก็ตัว One Life นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังก่อนว่าสองตัวนี้เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวที่1จะเป็น ประกันภัยรถยนต์ Motor One Single Rate นะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะความคุ้มครองก็คือให้ความคุ้มครองทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ชนกับยานพาหนะทางบก รถยนต์สูญหายไฟไหม้ รวมถึงเสียหายโดยไม่มีคู่กรณีโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกนะคะ มีประเภทการซ่อมให้เลือกทั้งศูนย์และก็อู่ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน และหากนำรถยนต์เข้าซ่อมจากอุบัติเหตุนะคะ จะมีค่าเดินทางให้ อีกทั้งยังมีค่าชดเชยรายได้ แล้วหากเกิดอุบัติเหตุต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ และรวมไปถึงคุ้มครองทรัพย์สินส่วนบุคคลภายในรถยนต์ที่เกิดจากการลักทรัพย์ที่ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็อีกตัวจะเป็นประกันภัยรถยนต์มอเตอร์วันไลท์นะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะความคุ้มครองก็คือ ให้ความคุ้มครองครอบคลุมทุกอุบัติเหตุรถชนสูญหายไฟไหม้นะคะ และไม่ต้องตรวจสภาพก่อนทำประกันภัย ตัวนี้จะมีค่าเสียหายส่วนแรกอยู่ที่ 5,000 นะคะ กรณีเป็นฝ่ายผิด และคู่กรณีไม่ใช่ยานพาหนะทางบก หรือไม่มีคู่กรณีนะคะ เป็นแบบประกันภัยรถยนต์ประเภท 1 ประเภทซ่อมอู่ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 10,000 บาทต่อปีค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นรถปีรถนะคะ ไม่ทราบว่าคุณศิวพรสนใจ ประกันภัยรูปแบบไหนคะ ประเภท 1 แบบไหน 2 แบบที่เปรียบเทียบให้ดูค่ะ
เอาประเภทที่บอกจัดเต็มอะค่ะ
อ๋อ ประเภท1 Single Rate นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ ประกันภัยรถยนต์ Motor One Single Rate จัดเต็มตัวนี้นะคะ รับประกันภัยโดยบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะ ธนาคารเป็นเพียงนายหน้าในการนำเสนอไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตใช้แท็บเล็ตนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลให้ลูกค้า ข้อมูลรายละเอียดความคุ้มครองให้ลูกค้าทราบอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตารางความคุ้มครองนะคะของ ประกันภัยที่คุณศิวพรเลือกก็คือ Motor One Single Rate จัดเต็มนะคะ ตัวนี้ระยะเวลาเอาประกันภัยก็คือ 1 ปีนะคะ ทุนประกันภัย จะอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ ตามรุ่นรถปีรถที่คุณศิวพรแจ้งมาเนาะ แล้วก็เบี้ยรวมภาษีอากรตอนนี้จะอยู่ที่ 22,500 บาทนะคะ ซึ่งมันใกล้เคียงกับที่ลูกค้าแจ้งเนาะ ความสามารถในการชำระเบี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ในส่วนของความรับผิดชอบต่อผู้เอาประกันภัยนะคะ ความเสียหายต่อรถยนต์ตัวนี้จะอยู่ที่ 400,000 บาทต่อครั้งนะคะ รถยนต์สูญหายไฟไหม้ 400,000 บาทต่อครั้ง แล้วก็ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกก็คือความบาดเจ็บต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยต่อคนนะคะ จะอยู่ที่ 500,000 บาท แล้วก็ความบาดเจ็บต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยต่อครั้งจะอยู่ที่ 10 ล้านบาทนะคะ ความเสียหายต่อทรัพย์สินจะอยู่ที่ 5 ล้านบาทต่อครั้ง แล้วก็ความคุ้มครองแนบท้ายก็คืออุบัติเหตุส่วนบุคคล ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารต่อคนนะคะ จะอยู่ที่ 300,000 บาท ค่ารักษาพยาบาลผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารต่อคน 300,000 บาทนะคะ การประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาจะอยู่ที่ 200,000 บาทต่อครั้ง แล้วก็จะมีความคุ้มครองเพิ่มเติม Motor Top Up ให้ด้วยนะคะ ก็คือเงินชดเชยค่าเดินทางระหว่างรถยนต์เข้าซ่อมอู่ จากการชนกับยานพาหนะทางบกนะคะ ตัวนี้ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปีนะคะ เป็นฝ่ายถูกก็คือ 1,500 บาทต่อครั้ง ฝ่ายผิดก็เช่นเดียวกันค่ะ 1,500 บาทต่อครั้ง แล้วก็จะมีในส่วนของเงินชดเชยรายได้ระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาลจากอุบัติเหตุรถยนต์นะคะ ไม่เกิน 30 วันต่อครั้ง ครั้งละ 1,500 บาทต่อวันนะคะ แล้วก็ จะมีความคุ้มครองทรัพย์สินส่วนบุคคลภายในรถยนต์ที่เกิดจากการโจรกรรมที่ชัดเจนด้วยนะคะ ไม่เกิน 1 ครั้งต่อปี ก็คือ 10,000 บาทต่อครั้งต่อปีนะคะ อันนี้ลูกค้าสนใจทำไปเลยไหมคะ หรือยังไงเอ่ย
มันสามารถจ่ายผ่านอะไรได้บ้างคะบัตรเครดิตหรือว่าเงินสดคะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นเงินสดก็ได้ตัดชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้ ไม่แน่ใจว่าของคุณลูกค้าเป็นบัตรของธนาคารอะไรคะ
ธนาคาร TTB เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ TTB ถ้าเป็นชั้นหนึ่งของเรานะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มันจะมีให้ผ่อน0%ค่ะ TTB ของเรามันจะมีเป็นบัตรเครดิตแล้วก็บัตรแฟลตนะคะไม่ทราบว่าของคุณศิวพรเป็นแฟลตหรือที่เครดิตนะคะ
เป็นเครดิตค่ะ
เป็นเครดิตนะคะ ถ้าเป็นรถยนต์ประเภทหนึ่งนะคะ ค่าเบี้ยตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป อันนี้สามารถผ่อนได้ 0%สูงสุด 10 เดือนค่ะ
ทำไปเลยก็ได้ค่ะ
อันนี้ทำไปเลยนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะกรณีที่คุณศิวพรตัดสินใจทำประกันภัยรถยนต์นะคะ และได้รับเล่มกรมธรรม์ประกันภัย อันนี้ ก็คือลูกค้ามีสิทธิ์ตรวจสอบเนื้อหากรมธรรม์หากไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ความต้องการ หรือประสงค์จะยกเลิกด้วยสาเหตุใดก็ตามเนาะก็คือให้ ลูกค้า ลูกค้าอันนี้สามารถยกเลิกได้ แล้วก็ถ้ายกเลิกก่อนครบอายุกรมธรรม์ตัวนี้ลูกค้าจะได้รับค่าเบี้ยประกันภัยคืนน้อยกว่าค่าเบี้ยที่ชำระไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากรถยนต์คันที่คุณศิวพรเอาประกันภัยเกิดอุบัติเหตุนะคะหรือผู้ขับขี่ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ และได้สำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปแล้วตัวนี้คุณศิวพรก็สามารถขอรับค่าสินไหมทดแทน โดยติดต่อที่บริษัทธนชาตประกันภัย หรือดาวน์โหลดแบบฟอร์มการเรียกร้องค่าสินไหมที่เว็บไซต์ของบริษัทประกันภัยนะคะ กรอกข้อมูลรายละเอียดในแบบฟอร์มให้ครบถ้วน และนำส่งเอกสารทางไปรษณีย์นะคะ หรือยื่นผ่านเคาน์เตอร์บริการณสำนักงานใหญ่ของบริษัท ประกันภัยนะคะ บริษัทประกันภัยจะจ่ายค่าสินไหมภายใน 15 วันนับจากวันที่ได้รับเอกสารครบถ้วนถูกต้องนะคะ การติดต่อเพื่อเบิกค่าสินไหมทดแทนก็คือบริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชน เลขที่ 999/1 นะคะ เดอะไนน์ทาวเวอร์ ถนนพระราม 9 แขวงพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพ 10250 นะคะ แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อศูนย์บริการด้านสินไหมนะคะ ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือ 026628999 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนอุบัติเหตุส่วนบุคคล ก็คือเบอร์ 023089393 ตลอด 24 ชั่วโมง อันนี้ลูกค้าดาวน์โหลดแบบฟอร์ม เอกสารเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้ที่ www.thanachartinsurance.co.th นะคะ แล้วก็ ขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติม อีกอันก็คือประกันภัยรถยนต์ของเรานะคะ ตอนนี้ รับประกันภัยโดยบริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนธนาคารเป็นเพียงนายหน้าในการนำเสนอผลิตภัณฑ์เนาะ ระยะเวลาการชำระเบี้ยของเราก็คือจะเป็นปีต่อปีนะคะ ระยะเวลาคุ้มครองก็คือ 1 ปีกรมธรรม์ตัวนี้จะคุ้มครองทันทีหลังทำประกันภัยรถยนต์นะคะ แล้วก็ สิทธิ์ขอยกเลิกกรมธรรม์นับแต่วันที่ลูกค้าได้รับกรมธรรม์ทางอีเมลนะคะ แล้วก็การยกเลิกกรมธรรม์อาจมีผลต่อการได้รับเงินคืนไม่เต็มจำนวนนะคะ จากเบี้ยประกันภัยที่ชำระไปแล้ว แล้วก็ในกรณีที่ต้องการยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมให้ติดต่อที่บริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 026668899 วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.นะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งข้อยกเว้นความคุ้มครองจากอุบัติเหตุเพิ่มเติมนะคะ ก็คือการใช้รถยนต์นอกอาณาเขตคุ้มครองตอนนี้เราไม่คุ้มครองเนาะแล้วก็การใช้รถยนต์ในทางที่ผิดกฎหมาย การใช้ในการแข่งขันความเร็ว การใช้ลากจูงหรือผลักดันเว้นแต่รถที่ถูกลากจูงได้ทำประกันภัยกับบริษัทด้วย บุคคลที่ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดไม่น้อยกว่า 50 มิลลิกรัม ตอนนี้ไม่คุ้มครองนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินที่ผู้เอาประกันภัย ผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายต้องรับผิด คู่สมรสบิดามารดาบุตรและลูกจ้างในการจ้าง ของผู้เอาประกันภัยหรือผู้ขับขี่ ตอนนี้ก็ไม่ได้คุ้มครองนะคะ แล้วก็ อันนี้ขอแจ้งเพิ่มเติมอีกนะคะ 5 ข้อควรทราบเมื่อซื้อประกันภัยรถยนต์นะคะ ข้อ 1 ก็คือ Motor One Single Rate จัดเต็มแตกต่างกับประกันภัยรถยนต์ประเภท 1 ปกติยังไงนะคะ ก็คือให้ความคุ้มครองเทียบเท่ากับประกันภัยประเภท 1 ปกติแต่จ่ายค่าเบี้ยประกันภัยถูกกว่ามาก แล้วก็ข้อที่ 2 เงื่อนไขการรับประกันภัยรถยนต์นะคะ ก็คือรับเฉพาะรถเก๋งหรือรถกระบะที่มีการใช้งานส่วนบุคคลนะคะ รับประกันภัยถ้าเป็นซ่อมอู่จะอยู่ที่ ซ่อมห้างขอโทษค่ะ ซ่อมห้างจะอยู่ที่ 2-5 ปีนะคะ อายุรถ แต่ถ้าซ่อมอู่อายุรถจะอยู่ที่ 2-10 ปีค่ะ ข้อที่ 3 จุดเด่นที่น่าสนใจของผลิตภัณฑ์ Motor One Single Rate จัดเต็มคืออะไรนะคะ ก็คือคุ้มครองครอบคลุมทุกภัย ความคุ้มครองแบบจัดเต็มชดเชยฉุกเฉินเดินทางลักทรัพย์นะคะ ข้อที่ 4 ช่องทางการแจ้งเคลมประกันก็คือให้ติดต่อที่เบอร์ 02-662-8999 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือแจ้งผ่าน TNI Line Official นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือกรณีต้องการยกเลิกกรมธรรม์ต้องทำอย่างไรนะคะ อันนี้ลูกค้าติดต่อแจ้งยกเลิกได้ที่บมจ.ธนชาติประกันภัยที่เบอร์ 026668899 นะคะ อันนี้ก็คือของคุณลูกค้าก็คือทำประกันไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปรายละเอียดประกันภัยให้ลูกค้าทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นประกันภัย Motor One Single Rate นะคะ ค่าเบี้ยประกันชำระเบี้ยประกัน 1 ปี เบี้ยประกันจะอยู่ที่ 22,500 บาทนะคะ ความคุ้มครอง จะเป็นดังนี้นะคะ ความคุ้มครอง ความเสียหายต่อรถยนต์ที่เอาประกันภัยก็คือทุนประกันเมื่อกี้แจ้ง 400,000 นะคะ ความเสียหายบุคคลภายนอกก็คือ เสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยต่อคนไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ แล้วก็ความเสียหายต่อร่างกายหรืออนามัยต่อครั้ง 10 ล้านบาทนะคะ ความเสียหายต่อทรัพย์สินจะอยู่ที่ 5 ล้าน แล้วก็อุบัติเหตุส่วนบุคคล ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารไม่เกิน 300,000 บาทต่อคนนะคะ ค่ารักษาพยาบาลผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารไม่เกิน 300,000 บาทต่อคน การประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาไม่เกิน 200,000 บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็เงินชดเชยระหว่างเดินทางเข้าซ่อมอู่จากการชนยานพาหนะทางบกไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี ฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด 1,500 บาทต่อครั้งนะคะ เงินชดเชยรายได้ระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาลจากอุบัติเหตุไม่เกิน 30 ครั้งต่อ 30 วันต่อครั้งนะคะ สูงสุดไม่เกิน 7 คน อันนี้จะอยู่ที่ 1,500 บาทต่อวันนะคะ แล้วก็คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายในรถยนต์ ส่วนบุคคลภายในรถยนต์ที่เกิดจากการลักทรัพย์นะคะ ที่ชัดเจนไม่เกิน 1 ครั้งต่อปีอยู่ที่ 10,000 บาทต่อครั้งนะคะ อายุรถที่รับประกันจะอยู่ที่ 2-10 ปี สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีตัวนี้ก็คือไม่มีสิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะ เนื่องจากเป็นประกันภัยที่คุ้มครองทรัพย์สินนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเอกสารรายละเอียดของquotation นะคะ แล้วก็จะมีใบ ชำระนะคะ แล้วก็เอกสารยืนยันการทำประกันภัยนะคะ ให้ลูกค้าเอากลับไปดูเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดความคุ้มครองตามที่แจ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ <laughs> ขออนุญาตนะคะ จะเป็น checklist นะคะยืนยันการให้บริการเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขออนุญาตทวน checklist นิดนึงนะคะ ว่าที่นำเสนอลูกค้าไปเมื่อกี้ก็คือได้แจ้งข้อมูลรายละเอียดครบถ้วนนะคะ อันแรกก็คือมีการแนะนำตัวชื่อสกุลเลขที่อนุญาตของตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับลูกค้าแล้วนะคะ เมื่อกี้ ถามมีการสอบถามเกี่ยวกับชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่ทำงานที่อยู่ปัจจุบันประมาณนี้เนาะ แล้วก็ สอบถามวัตถุประสงค์การทำประกันภัยของลูกค้าไปแล้วเนาะว่าต้องการคุ้มครอง ทรัพย์สินคุ้มครอง รถยนต์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ การนำเสนอเมื่อกี้ก็คือได้แจ้งในส่วนของ40ขั้นพื้นฐานผู้บริโภคไปแล้วนะคะ แล้วก็เน้นย้ำข้อเสนอแนะในการทำประกันภัยผ่านธนาคาร 12 ข้อคปภ.ให้ลูกค้าทราบไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอประกันวินาศภัยที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าไปแล้ว2แบบก็คือตัว Motor One Single Rate กับOne Life นะคะ Motor One Life ให้ลูกค้าเปรียบเทียบแล้ว แล้วลูกค้าก็เลือกเป็นMotor One Single Rate นะคะ แล้วก็มีการใช้โปรแกรม BPSS บนแท็บเล็ตก็คือเมื่อกี้ใช้แท็บเล็ตในการนำเสนอข้อมูลให้ลูกค้าทราบแล้วนะคะ แล้วก็มีการพิมพ์เอกสารใบ quotation ออกจากระบบ แล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าไปแล้วนะคะเมื่อกี้ แล้วก็อธิบายรายละเอียดครบถ้วนทุกหัวข้อที่ระบุ ไปแล้วนะคะ ไฮไลท์สำคัญที่ควรแจ้งลูกค้าก็คือแจ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แจ้งไปแล้วเนาะว่า ประกันของเรารับประกันภัยโดยบริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะ ธนาคารเป็นเพียงนายหน้าในการนำเสนอไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ตัวนี้แจ้งผลที่หาก ที่จะเกิดขึ้นหากมีการแถลงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดสาระสำคัญอันนี้แจ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็พวกเงื่อนไขการยกเลิกกรมธรรม์ซึ่งลูกค้าอาจได้รับเงินคืนน้อยกว่าค่าเบี้ยที่ชำระไปแล้ว อันนี้ก็แจ้งแล้วนะคะ แล้วก็แจ้งสิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน แล้วก็เอกสารและขั้นตอนในการขอรับค่าสินไหมทดแทน อันนี้ก็คือแจ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ เอกสารต่างๆก็คือมีการ ส่งมอบให้ลูกค้าอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะมีใบคำขอเอาประกันภัย แล้วก็จะมี เมื่อกี้ก็คือให้ลูกค้าลงลายมือชื่อในแท็บเล็ตแล้วเนาะในตอนซื้อประกันนะคะจะมีให้เซ็นชื่อ แล้วก็พวกเอกสารความคุ้มครองต่างๆนะคะแล้วก็อันนี้ขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมก็คือช่องทางติดต่อธนาคารหรือร้องเรียนนะคะลูกค้าสามารถโทรที่เบอร์1428หรือสาขาธนาคารหรือเว็บไซต์ธนาคารแล้วก็บริษัทประกันภัยได้โดยตรงนะคะเว็บไซต์ธนาคารก็คือ www.ttbbank.com นะคะ อันนี้ระยะเวลาที่ลูกค้าจะได้รับกรมธรรม์ก็คือหลังจาก ลูกค้าชำระเงินนะคะประมาณ15วันนะคะ อันนี้ลูกค้ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวขออนุญาตให้ พี่ผู้ช่วยนะคะมาทวนข้อมูลอีกทีนะคะว่าเจ้าหน้าที่แจ้งข้อมูลลูกค้าครบหรือไม่นะคะ
สวัสดีค่ะ คุณศิวพรนะคะ ชื่อจริญญานะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาขาค่ะใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตนะคะ52312345นะคะ แล้วก็ใบอนุญาตประกันวินาศภัยนะคะ1234567890นะคะ ขออนุญาตลูกค้าถอดหน้ากากลงสักครู่ค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าชื่อคุณศิวพรธรรมบริบูรณ์นะคะ น้องได้แนะนำตัวชื่อใบอนุญาตลายเส้นของ พนักงานไหมคะโอเคแนะนำนะคะน้องให้น้องทำความรู้จักลูกค้าไหมคะว่าลูกค้า ปัจจุบันทำงานประกอบอาชีพอะไรที่อยู่อะไร สอบถามนะคะน้องแจ้ง40พื้นฐานผู้บริโภคไหมคะ แนะนำนะคะน้องเปรียบเทียบให้ดูไหมคะว่าผลิตภัณฑ์2ตัวเนี้ย แตกต่างกันยังไงแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกอีก เปรียบเทียบเนาะแล้วก็น้องได้แจ้งข้อความในกรณีถ้า ดื่มแอลกอฮอล์ข้อที่ไม่รับประกันแจ้งไหมคะแจ้งนะคะ
อันนี้แจ้งไปแล้ว
น้องแจ้งไหมคะว่าช่องทางการติดต่อในกรณีถ้าลูกค้าต้องการติดต่อมีช่องทางอะไรบ้าง
อันนี้แจ้งแล้วค่ะ
3 ช่องทางนะคะแจ้งนะคะ น้องได้แจ้งในตัวสิทธิค่าสินไหมในกรณีเอกสารในส่วนของค่าเบิกค่าเคลมอะไรอย่างนี้น้องแจ้งไหมคะแจ้งนะคะ น้องแจ้งไหมคะว่าบริษัทที่รับประกันคือบริษัทธนชาตประกันภัย
อันนี้แจ้งไปแล้วค่ะ
โอเค ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะอันนี้ลูกค้ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ อันนี้จะเป็นนามบัตรของวรรณิดานะคะเผื่อ เจ้า ลูกค้ามีสิน เขาเรียกอะไรมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่สนใจสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมได้นะคะ ก็คือตาม เบอร์นี้ได้เลยจ้ะ โอเคอันนี้สามารถติดต่อลูกค้าได้ช่วงเวลาไหนบ้างคะเผื่อมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆจะขออนุญาตนำเสนออะค่ะ อ๋อโอเคค่ะ งั้นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณที่วางใจให้ TTB ดูแลค่ะสวัสดีค่ะ